หยุดนะอย่าเถียง
โอ้โฮ
เล่นแต่มือถือวันๆไม่ทำอะไรเลยจี๊ดเลย
หยุดร้องนะ เดี๋ยวตีซ้ำ
ของพี่เจ้าคืออะไรครับที่ฟังแล้วโอ้โหทนไม่ไหวเลยอะ
เอ็งกากศิลปะ
เราทำยังไงเวลาเขาพูดกับเรา
เลิกเป็นคนไม่ดีได้ไหม
อยากให้เจ้าพูดกับเพื่อนๆในห้องเรื่องการรวมตัวกันไปอยู่กลุ่มดีกันดีกว่าเจ้าบอกผ่านกล้องนี้เลยครับเชิญครับ
เข้าแก๊งเราไหม
เข้าแก๊งเราไหม
เราไหม
อันนี้นี่ประโยคนี้อันนี้คือชวนเข้ากลุ่มดีนะฮะ
เขาแข่งเราไหม
อันนี้เข้ากลุ่มดีเนาะไม่ใช่กลุ่มร้ายเนาะ
ท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่ทุกคนล้วนเคยเป็นเด็กมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะหลงลืมช่วงเวลานั้นในช่วงเวลาที่เราเคยเป็นเด็กนะครับรายการนี้จึงขออาสาเปิดสวิตช์เพื่อให้เสียงของเด็กๆดังไปถึงหัวใจของผู้ใหญ่ทุกคนนะครับในเกิดทีหลังฟังหนูหน่อยครับวันนี้เราอยู่กับพี่บอส เคสเคสแล้วก็เจ้า สวัสดีลูก
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือหัวข้อที่บอกว่าประโยคจี๊ดใจ เป็นประโยคที่เด็กๆได้ยินแล้วแบบ จิตใจมันรู้สึกสะเทือนน่ะเช่นประโยคที่บอกว่า หยุดนะอย่าเถียง ใครรู้สึกว่าประโยคนี้จี๊ดใจยกมือได้ลูก
อุ๊ยยกมือ
หยุดนะอย่าเถียงประโยคอะไรจี๊ดใจพี่บอสบ้างครับ
โตขนาดนี้แล้วทำไมยังทำอีก
โตขนาดนี้แล้วทำไมยังทำอีกเราถูกใช้ในกรณีไหนลูก
คำนี้เนี่ยเราจะโดนมักในกรณีที่แบบ มันเป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่น่าจะผิดพลาดได้เขาผู้ใหญ่มักจะแบบว่าเป็นประโยคแนวซ้ำเติมอะครับ
ครับ อ๋อ
ทีนี้ว่าผมก็เลยมองว่าอื้อฮือเราโตขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบ <tsk> เราจะโตตามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีตัวเป็นผู้ใหญ่แต่สมองก็เป็นเด็กนึกออกไหมครับใช่แบบบางทีแบบว่าบางทีเรายังอยากทำอะไรแบบเด็กๆอยู่ครับพี่ซุป
หรือบางครั้งสิ่งที่ทำอาจจะไม่ได้ตั้งใจนักแต่มันพลาดไปซะแล้ว
ใช่ครับ ดันพลาดไปเสียได้
แล้วผู้ใหญ่ก็บอกเขาโตขนาดนี้ทำไมยังทำแบบนี้อีก
ใช่ครับอืม
แล้วฟังแล้วรู้สึกยังไงลูก
จี๊ดใจครับคือเอาจริงๆเนี่ยผมก็อยากเป็นเด็กครับไม่อยากอายุเยอะขึ้นเพราะว่าเวลาอายุเยอะขึ้นเนี่ยด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมันก็จะมากขึ้นคือผมมองว่าบางคนเนี่ยวุฒิภาวะหรือว่าความสามารถความคิดความอ่านของเขาเนี่ยมันไม่ได้โตตามอายุแต่มันโตตามพัฒนาการของเขาที่ควรจะเป็นดังนั้นผมเลยคิดว่าอายุหรือว่าความโตไม่โตไม่ควรจะเป็นตัวตัดสินว่าเขาสามารถทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่าครับ
เจ้าครับ
<clears throat>
พอดีเมื่อกี้พี่บอสพูดมาคำหนึ่งวุฒิภาวะ
วุฒิภาวะเหรอครับ
เรามองเรื่องนี้ยังไงครับวุฒิภาวะ
คือแบบการที่แบบรู้ผิดชอบชั่วดี
ให้สมกับวัยที่เราเป็น
ครับ
นะประมาณนั้น
ครับ
แล้วของเคสลูกประโยคไหนจี๊ดใจเรามาก
หยุดร้องนะเดี๋ยวตีซ้ำ
เหตุการณ์ที่เรามักจะได้ยินประโยคนี้ลูกเรามักจะเป็นเหตุการณ์ไหน
มันมักจะเป็นกรณีที่แบบว่า เราทำผิด แล้วเราโดนตีแล้วเรายังไม่หยุดแล้วเราร้องไห้แล้วเขาก็มาบอกให้เราหยุดร้องไห้ไม่งั้นเขาก็จะตีซ้ำ
เราได้ผลไหมลูกเราหยุดร้องไหม
เราก็พยายามหยุด แล้วก็มีสะอื้นแล้วเขาก็ปล่อยผ่าน หนูอยากจะบอกว่าการทำแบบนี้มันไม่รู้อะแต่ว่ามันไม่ดีอะ
อืม
ถ้าเป็นเจ้าเหรอลูกมีคนมาบอกเจ้าว่าหยุดนะ ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวตีซ้ำ
โกรธครับ
โกรธเลยแล้วเจ้าจะบอกกับคนที่พูดว่าไงลูก
โกรธ
ถ้าต่อหน้าเลยผมก็จะพยายามหยุดครับแต่ ตอนที่เขาไปแล้วผมก็จะโกรธเขามากๆครับ
อืม
คือมันจะเป็นความรู้สึกในใจที่เราไม่หายเนาะ
ครับ ครับ
พี่บอสครับหยุดนะไม่หยุดจะตีซ้ำ
ร้องไห้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลานั้นมันสับสนครับแล้วคุณแม่บอกว่าจะไปบอกให้เด็กหยุดร้องไห้เนี่ยตอนนั้นอารมณ์เด็กยังแปรปรวนอยู่
อ่า อ่า
ถ้าเราไปบอกตอนนั้นนอกจากใช้อารมณ์นอกจากใช้ความรุนแรงเด็กก็ไม่มีทางหยุดร้องเราต้องให้เด็กหยุดร้องไปด้วยตัวเองแล้วค่อยถามหลังจากที่เด็กหยุดร้องครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีที่เด็กโดนผู้ใหญ่ทำโทษแล้วผู้ใหญ่พูดกับเด็กว่าถ้าไม่หยุดร้องจะตีซ้ำเนี่ยมันยิ่งเหมือนตอกย้ำนะ
ใช่ครับ
ตอกย้ำให้รู้สึกเสียใจมากขึ้น พี่เจ้ามีประโยคจี๊ดใจไหมครับ
มีครับ
ของพี่เจ้าคืออะไรครับที่ฟังแล้วโอ้โหทนไม่ไหวเลยอ่ะ
อันนี้พ่อแม่ผมไม่ได้พูดนะครับแต่เพื่อนพูด เอ็งกากศิลปะ
โอ้เพื่อนพูดกับเรา ไอ้กากศิลปะ
ครับ
หมายความว่าเราเป็นยังไงลูก
คือแบบกากเรื่องศิลปะ
อ๋อคือว่าไม่เก่ง
ครับแต่จริงผมก็ไม่ได้ไม่เก่งครับเพื่อนเขาได้17ผมได้16ครับ
โอ้โถ
โอ้โฮ เฉือนกันคะแนนเดียว
คะแนนเดียวคะแนนเดียวมอบตำแหน่งกากให้เรา
ครับ
รู้สึกยังไงลูก
ไม่ดีครับ
ไม่ดีเลยแล้วพอเพื่อนพูดกับเราอย่างนี้ลูก
เรารู้สึก ครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันแบบไม่สมเหตุสมผลนะครับ
เราทำยังไงเวลาเขาพูดกับเรา
เฮ้ยเพื่อนอย่าทำไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
บอกเขาตรงๆว่าเราไม่ชอบ
ครับ ครับ
อืม
เพื่อนเขาน่าจะพูดเล่นๆไหมลูกไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ครับผมลองไปถามเขาดูแล้วครับ
อ๋
เขาคิดกันจริงครับเขาคิด
อเขาคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อืม
ขอถามหน่อยขอถามหน่อย คะแนนน้อยที่สุดในห้องคือเท่าไหร่
คือแบบนี้ครับคืออันนั้น คือก่อนอื่นคือศิลปะเขาได้เยอะกว่าผมแต่วิชาอื่นเขาได้น้อยกว่าผมครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่เราได้วิชาอื่นมากกว่าเขาเราเคยไปบอกเขาไม่รู้ว่าเขาเก่งเท่าเราไม่ได้
ไม่เคยบอกครับ
แล้วเพื่อนคนนี้สนิทกันไหมครับ
สนิทกันครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเพื่อน
สนิทกันเสียด้วย
แสดงว่า
คนแรกครับ
อือคนแรกซะด้วย
ครับ
คนแรกเสียด้วย
แต่หลังจากที่เราไปบอกเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเขาทำไหมลูก
เรื่องจริงซะด้วย
ทำอยู่ในบางครั้งผมไปถามเขาเขาบอกว่าลืมคือคนนั้นเขาขี้หลงขี้ลืมครับ
ลืม แต่เราให้พร้อมให้อภัยเพื่อนไหมลูก
อ๋อ
ให้อภัยครับ
ให้อภัยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ไม่อยากให้พูดคำนี้
ครับ
แล้ววิธีไหนที่จัดการคนที่พูดไม่ดีกับเราได้ดีที่สุดลูก
ทำเหมือนเขาไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
อ๋อนี่คือไม่ให้ราคาเลย
ครับ
ไม่สนใจเลย
อ๋อครับ
ได้ผลไหมลูก
บางทีก็ได้ครับแต่ถ้าแบบเขามันแบบแย่จริงๆคือเขาก็จะแบบไม่พูดแล้วก็แบบกระทำไปเลยครับ
มีน้อยมาก
คือแบบมันแล้วแต่วันแบบคนนี้วันนี้เป็นคนดีคนอีกวันหนึ่งคนนี้เป็นคนไม่ดีแล้ว
โอ้แล้วแต่วัน
อ๋อเข้าใจละก้
โอ
ลุ่มในห้องของเจ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
อ๋อหมายถึงว่า
ครับ
เมื่อวานเป็นคนดีอยู่ดีๆเลย
คือแบบ
วันพรุ่งนี้ไปรวมกลุ่มซะแล้ว
ครับเปลี่ยนทุกวันครับ
เปลี่ยนทุกวันอ่ะเนี่ยเป็นโอกาสดีมากเลยเจ้าที่เราจะได้พูดนะอยากให้เจ้าพูดกับเพื่อนๆใน
โอ้เปลี่ยนทุก
อ๋อครับ
ห้องเรื่องการรวมตัวกันไปอยู่กลุ่มดีกันดีกว่า
อ๋อ อ๋อ เข้าแก๊งเราไหม
เขาเก่งเราไหม
แก๊งเราไหม
อันนี้นี่ประโยคนี้อันนี้คือชวนเข้ากลุ่มดีนะฮะ
เข้าแก๊งเราไหม
อันนี้เข้ากลุ่มดีเนาะไม่ใช่กลุ่มร้ายเนาะ
โอเค โอเคเอางี้นะเอางี้เอาตรงๆเลยนะลูกเอาตรงๆนะณตอนนี้กลุ่มของเจ้ามีกี่คนครับ
เออไม่ครับ 3 คนครับ
3คนอีกกลุ่มหนึ่งมีประมาณกี่คนลูก
35 คนครับ
35 คน
35 คนแล้วทั้งห้องเรามีกี่คนลูก
ครับ 49 คนครับ
9 คนเกินครึ่งไหมฮะ
49
10 กว่าคนที่เหลือก็ไม่ได้อยู่กลุ่มผมหรอกครับ เป็นคนแบบกลางๆครับกลางๆ
ตอนนี้ในกลุ่มในห้องมีอยู่3คนอยู่กลุ่มเจ้านะ35คน
อ๋อ
ไม่ได้อยู่กลุ่มเจ้าและ10กว่าคนอยู่กลุ่มตรงกลางนะบางทีอย่างเงี้ยพี่วอสเป็นไปได้ไหมว่า
ครับ
เขาอาจจะไม่รู้ว่าที่เขาทำอยู่ดีหรือไม่ดียังแยกไม่ออกแต่บางทีเป็นความแบบความสนุกกับลูกเขานึกว่าทำแบบนี้แล้วเขาสนุก
ใช่ครับ อา
คือเอาจริงคือเขารู้ว่าอะไรดีไม่ดีครับ
อืม
ครับ
อืม
เคยบอกครูไหมลูก
เคยครับ
แล้วคุณครูว่าไงอ่ะ
ลงโทษเขาครับแต่รับหลังครูเขาก็ยังทำอะครับ
เขาไม่เข็ด
อืม
วิธีที่จะทำให้กลุ่มเพื่อนๆที่แกล้งคนอื่นเนี่ยเหลือน้อยลงได้เนี่ยต้องใช้วิธีไหนครับเจ้า
คนอื่นก็เตือนเขา เลิกเป็นคนไม่ดีได้ไหม
อ่า
ถ้าเขายังทำอีกฟ้องครูถ้าทำอีกก็แบบฟ้องพ่อแม่เขา
อ่า อ่า
แล้วก็ถ้าเขายังทำอีกก็ฟ้องอีกทีนึง
ถ้าเขายังทำอีก
อันนี้พี่ซุปเห็นด้วยในการที่ไปปรึกษาผู้ใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมลูกเพราะว่าถ้าเขาแรงมาเราแรงกลับมันคือวิวาทด้วยกันน่ะ ถ้าเวลาผู้ใหญ่ตัดสินเขาก็มองแล้วว่าเราผิดด้วยนะพี่บอสมองไงครับถ้าเพื่อนใช้คำพูดแรงมาเราแรงกลับเพื่อนทำร้ายเราเราทำร้ายกลับ
อืม ผมมองว่าเราไม่ควรตอบโต้ในเมื่อสิ่งที่เขาทำมาเราไม่ชอบแล้วเราทำแบบนั้นกลับไปแล้วเราจะต่างอะไรจากเขาถูกไหมครับ
อ่า
การที่ เวลาสองคนมันมีอารมณ์โกรธเนี่ยครับมันไม่ต่างอะไรจากคลื่นคลื่นมันซัดเข้ามาแล้วถ้าเราตีคลื่นกลับไปอีกเนี่ยโอ้มันเราก็ไม่ต่างอะไรจากเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางแก้ที่ดีก็คือไปปรึกษาผู้ใหญ่หรือว่า
อ่า
ถ้าสมมุติเราไม่ชอบเขาพอเราเห็นแล้วอุ๊ยจะใช้ความรุนแรงแล้วเราวิ่งหนีเขาไปให้ไกลที่สุดแล้วรีบไปหาคุณครูแบบนี้ดีกว่าไหมครับเจ้า
ค่ะ
แล้วมีเพื่อนๆเราคุยกันในกลุ่มไหมครับว่าประโยคไหนที่แบบไม่อยากได้ยินจากผู้ใหญ่
เล่นแต่มือถือวันๆไม่ทำอะไรเลยจี๊ดเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้เล่นมือถือเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวบางทีด้วยความที่ตอนนี้ครับมันเป็นยุค 5G แล้วด้วยความที่ว่าจะส่งงานหรือว่าจะค้นหาข้อมูลทำรายงานทุกอย่างเนี่ยครับมันสามารถจัดการได้บนโลกอินเทอร์เน็ต
ครับ
อย่างเวลาส่งงานนะครับก็สามารถส่งงานได้ผ่านระบบออนไลน์เรียนแบบออนไลน์ก็ได้หรือว่าบางทีคุณครูเขามีประกาศสอบก็ประกาศทางหาของออนไลน์
อ๋อเข้าใจแล้วคือเราไม่ได้เล่นมือถือเพราะเราเล่นแต่เราจับมือถือหรืออุปกรณ์สื่อสารเพราะว่าบางครั้งเราทำงานอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ผู้ใหญ่ตีรวมว่าเรากำลังเพลิดเพลินเล่นอย่างเดียว
เล่นมือถือ ใช่ครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่มองว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าบางทีเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่เนี่ยรับฟังเหตุผลเราต่อว่าอ่ะโอเคทำไมอันนี้คือประเด็นนี้ก็คือจะไม่มีปัญหา
อา
แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเมื่อผู้ใหญ่พูดเขาจะไม่ได้อยู่ฟังเราแก้ตัวไงครับ
อา
พูดเสร็จแล้วเขาจะเดินไปเลย
<laughs>
อันนี้ก็คือพูดมาเหมือนแบบว่าแวะพักแล้วก็เดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้ว บางทีโฉบผ่าน
โฉบผ่าน
เหลียว
วันๆนั่นเล่นแต่มือถือไม่เห็นทำอะไรแล้วก็เดิน
เราไปเลย
ไปแล้วครับ
แม่คนฟังก็เจ็บใจ
เจ็บใจยัง
จะอธิบายไม่ทันละ
จะอธิบายไม่ทันเดินไปแล้ว
ไปซะละ
ไปซะแล้ว
งั้นแสดงว่าผู้ใหญ่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินเด็ก
ใช่ครับ
ว่าเด็กอยู่กับเครื่องมือเหล่านี้คือการเล่นเท่านั้นแต่พี่ซุปได้เข้าใจเรียนรู้อย่างหนึ่งนะว่าอย่าไปตัดสินเด็กเร็วๆว่าสิ่งที่เราเห็นคือเป็นแบบนั้นนะถ้าเป็นไปได้คุยกันจะดีกว่าว่าเช่นแทนที่จะตัดสินก็ถามว่าทำอะไรอยู่ลูก
ใช่ครับ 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 อาใช่ครับ
ก็อาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่า
แล้วก็ได้คำตอบที่ชัดเจนเช่นโอ้โฮนั่งทำสไลด์ส่งคุณครูไป present งานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แต่เจ็บปวดตรงโฉบมันไปเลยเนี่ย
โฉบปุ๊บไปเลยอื้อฮือ
ไม่ได้อธิบาย
เจ็บจี๊ดเลย
ถ้ามีผู้ใหญ่มาพูดกับเราอย่างนี้ลูกวันๆเราจะเล่นมือถือเจ้าจะตอบว่า
โทษทีครับ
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 แสดง
ก็
<laughs> แสดงว่าเรื่องจริง
ว่าคุณเล่นจริงเนี่ย
ใช่ครับผมเล่นครับ
คุณเล่นจริงๆคุณทำรายงานอยู่หรือเปล่า
เรื่องจริง
ไม่ครับผมไม่รู้วิธีทำรายงานครับ
อ๋อคุณเล่นจริงๆอ๋อนี่ไงก็อาจจะมีเด็กๆบางคนที่เล่นจริงๆ
ๆอ้าว อาจจะมี ใช่ครับก็จะมีหลากหลายกรณีกันไป
แต่ก็เลยทำให้ผู้ใหญ่บางท่านเหมารวม่
แต
เหมารวม
คุณครูครับ
ครับครับผมไม่ใช่ครูแต่ไม่เป็นไรคุยได้ครับคุณครับเรียกครูก็ได้ครับได้ครับเจ้าครับ
คือผมกำหนดเวลาการเล่นนะครับเมื่องานเสร็จแล้วคือเล่นได้ครับ
อืมเมื่องานเสร็จแล้วคือเล่นได้
เป็นข้อตกลงที่ดีนะเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็สามารถเล่นได้นะ
ครับ
แล้วประโยคไหนที่เด็กๆฟังแล้วรู้สึกว่าจิตใจมันฟูลูก อยากให้มีคนพูดกับเราบ่อยๆของเจ้าคืออะไรลูก
เจ้ารักนะ
นี่คือใครมักจะพูดกับเราลูก
ครับ แม่ครับ
แม่พูดพอแม่บอกเจ้าว่าเจ้ารักนะเจ้ารู้สึกไงลูก
รู้สึกดีครับ
ขนาดเขาพูดคำนี้เขายังรู้สึก
เขินเลย
มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับเราเลยใช่ไหมลูก
<laughs>
ของเคสอะลูกประโยคใจฟูของเราคือ
โอ้โห ไม่เคยเห็นใครที่ทำได้ขนาดนี้
อืม
อ๋อนี่คือคำชมเนาะใครพูดคำนี้กับเราลูก
คุณครูค่ะ
คุณครูตอนนั้นหนูทำอะไรลูกคุณครูพูดคำนี้กับหนู
ตอนนั้นคือหนูไปซ้อมพิธีกรกับเพื่อน
แล้วหนูทำได้ดีอย่างเงี้ยลูก
อืม
แล้วคุณครูพูดว่าโอ้ไม่เคยเห็นใครทำได้ขนาดนี้ เป็นคำชมที่หัวใจอิ่มเอมเลยนะลูกเนาะ
คำชมทุกคำพูดนี่โอ้โฮสำหรับเด็กนี่คือคำชมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ใจฟูทุกคำพูดแต่สำหรับบอสคือคำว่าโอ้โฮ ป๊าม้าภูมิใจในตัวหนูนะลูกอื้อฮื
โอ้คำนี้นี่คือที่สุด
อ ผมมองว่ามันเป็น แสดงออกถึงความรักว่าเขาภูมิใจในตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เป็นความรู้สึกจริงๆที่พ่อแม่อยากบอกเรา
เป็นความรู้สึกจริงๆที่พ่อแม่อยากบอกกับเราเมื่อเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราทำมันออกมาได้ดีเป็นคำชมให้เรารู้ว่าอุ๊ย เวลาเราทำอะไรดีๆเราจะได้คำชมแบบนี้ครับ
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าพ่อแม่พูดประโยคว่าพ่อแม่ภูมิใจในเรา
โอ้โฮอิ่มเอมหัวใจครับ
แล้วพวกเราเคยพูดประโยคอะไรที่คิดว่าพ่อแม่ฟังแล้วใจฟูไหมลูก
รักนะ
รักนะพูดตอนไหนลูกคำนี้
ทุกตอนเลยครับ
ทุกตอนเลยเหรอคือถ้ามีโอกาสพูดคำนี้เสมอเลยเนาะแล้วเคสลูกคำไหนที่มักจะพูดกับพ่อแม่แล้วเชื่อว่าพ่อแม่น่าจะใจฟู
ครับ
อาหารอร่อยที่สุดเลย
อ๋อนี่พอหนูกินแล้วหนูรู้สึกว่าอร่อยหนูบอกพ่อแม่เลยใครเป็นคนทำลูก
แม่ค่ะ
คุณแม่ทำอะไรอร่อยลูก
แม่ทำไข่ชักค่ะ คล้ายๆไข่ข้นแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นไข่ที่สุกแล้วก็เอามาแบบ เหมือนชักกันให้มันเป็นแบบชิ้นเล็กๆอะค่ะ
อ๋ออันนี้
แล้วก็ผสมกับไข่แดงไข่แดง
นี่แสดงว่าหนูกินอันนี้ตั้งแต่เล็กเลยโอ้โห
แต่ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยได้ทำ
อ้าวทำไมอะลูก
แม่ขี้เกียจ
<laughs>
หนูขอโทษ
ไม่ใช่
อยากให้ทำอีก
อื
ไข่ชักนะลูกนะ
ม
แล้วบอสครับคิดว่าประโยคอะไรที่พ่อแม่ได้ยินจากเราแล้วจะใจฟู
ครับ ประโยคนี้เลยครับก็คือดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกป๊ากับม้าครับ
โอ้บอสพูดคำนี้
เวลามีโอกาสก็อยากจะรีบบอกครับ
บ่อยๆแล้วบอสเขินไหมเวลาพูด
ไม่เขินนะคะพี่ซุปเพราะว่ามันคือความจริงที่เราดีใจจริงๆที่เราได้อยู่กับเขา
ไม่เขินนะ บางบ้านเนี่ยจะเขินนะเวลาพูดชมกันน่ะบางบ้านจะเขิน แล้วเรามีวิธีลดความเขินยังไงเดียลูก
อย่าไปเขินเลย เรื่องปกติ
อืม
เรื่องแสดงความรักในครอบครัวเป็นเรื่องปกติห้ามเขินนะ
ครับ
อย่าเขินนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิด และเรารู้สึกดี
อืม
ก็พูดความรู้สึกจากใจเราเนาะ
ก็พูดด้วยจากใจไม่ได้มีอะไรผิด
บางบ้านเขินโอ้น่าจะมีหลากหลายบ้านครับที่ว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็น
ครับ
introvert ด้วยกันทั้งคู่แล้วลูกออกมาก็เป็น
ครับ
introvert แต่ทีเนี้ยครับผมมองว่าการแสดงความรักมันไม่ได้มีแค่เรื่องของคำพูด
ครับ
แต่ว่าเราสามารถแสดงผ่านการกระทำหรือว่าทำได้อีกหลากหลายช่องทางอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ละบ้านก็จะมีวิธีแสดงความรักแสดงแบบว่า วิธีการกระทำที่ใจฟูของแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถจี๊ดใจคนอื่นได้หรือทำให้คนอื่นใจฟูได้สาระสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่าเราพูดในสิ่งที่เราเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยากฟังแล้วก็ละเว้นหรือว่าลดถ้อยคำที่อาจจะทำร้ายจิตใจผู้ฟังเรามาช่วยทำให้ทุกช่องว่างแห่งความสงสัยถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจระหว่างเจนกับเกิดทีหลัง
ฟังหนูหน่อย
ฟังหนูหน่อย
ก้อย
คุณเจ้าเหมือนคุณเจ้าตามไม่ทันผมขออีกทีได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ครับ
กับเกิดทีหลัง
ฟัง
ฟัง
ฟังหนู
หนู
หนูหน่อ
หน่อย
หน่อย
ย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเกิดทีหลังฟังหนูหน่อยได้ทาง YouTube Superjeew Official และ Podcast ทั้ง YouTube Podcast Spotify และ Apple Podcast นะครับ